เดี๋ยวแชร์ก่อน ปุ่มแชร์อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เหรอ
ด้านข้าง
โอเคมาหรือยัง มากันหรือยังครับผมแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยผมเขียนวันที่ผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่เขียนวันที่ผิดเนาะ เข้ามาแล้วพูดคุยทักทายกันเลยครับผมแนวทางฮานอยทั้ง4ฮานอยนะครับผม แล้วต่อด้วยชุดรวม1ชุดนะครับผม รอกันอยู่ ยังไม่เข้ามา นิ่ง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  มาหรือยัง ยังไม่เข้ามานะครับผม รอแป๊บหนึ่ง ยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะจ๊ะ
เอาหลานมาเรียก
นะ3 นาทีกว่าแล้ว ยังไม่มีใครเข้ามา 4 นาทีแล้วยังไม่มีใครเข้ามาเลย แนวทางฮานอยสี่ฮานอยนะครับผม เงียบกันเลยวันนี้ อ้าว <laughs> เงียบๆเลยทีนี้ โอเคนะครับมันจะ5 นาที6 นาทีแล้วนะยังไม่มีใครเข้ามาสักคน โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปเลยแล้วกันนะถ้างั้นนะ นอยแรกเลยนอยกิจนะครับผม17ฟัน1นะครับผม เด่น14 17 72 74นะครับ3ตัวที่714และ274เน้น14นะครับเน้น14นะ3ตัวเน้น714นะครับ ไป นอยพี่กันเลยนอยพี่56ฟัน5นะครับผม เจาะที่50 56 60 65นะครับ ซ้ำนี่ว่า50 56นะครับ60และ63นะครับผมเพราะว่า56ไอ้65มันซ้ำนะครับผมเป็น63นะ50 56 60 63นะครับเจาะที่505 3ตัวนะ556และก็056นะครับผม อีกรอบนะนอยพีนะครับ56ฟัน5นะครับเจาะที่50 56 60 63เจาะ3ตัวที่505 556และ056นะครับผม ไปกันต่อที่นอยปกกันเลยนะครับไปกันต่อที่นอยปกกันเลยนะครับ นอยปกนะครับผมมาที่46ฟัน4นะครับผม เจาะที่42 43 62 63นะครับผม3ตัวที่642และก็463นะครับ เน้นที่42เน้น3ตัวที่642นะครับผม อีกรอบนะ46ฟัน4เจาะที่42 43 62 63เจาะ3ตัวที่642และก็463เน้น42เน้น642นะครับผม ไปที่นอย VIP กันต่อนะครับผมนอยที่4นอย VIP นะครับ13ฟัน3นะครับ13ฟัน3นอย VIP นะ12 13 32 37นะครับ เจาะ3ตัวที่132และ137อีกรอบนะนอย VIP นะ13ฟัน3เจาะที่12 13 32 37นะครับเจาะ3ตัวที่132และ137เน้น32เน้น132นะครับผมโอเค VIP จบไป มาที่ชุดรวมกันบ้างนะครับชุดรวมนะครับ ชุดรวมมี23ฟัน2นั่นคือชุดรวมนะ23ฟัน2เจาะที่26 29 32 39นะครับเจาะ3ตัวที่329 426และ629เน้น29และ32เน้น3ตัวที่329นะครับอีกรอบนะชุดรวมนะชุดรวมนี่คือใช้ได้กับทุกนอยเลย23ฟัน2นะครับผม เจาะที่26 29 32 39นะครับ เจาะ3ตัวที่329 426และ629นะครับผม เน้นที่29และ32เน้น3ตัวที่329นะครับผม โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ทั้งหมดของฮานอยในวันนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามาดูย้อนหลังนะครับยังไม่มีใครเข้ามาเลยนะช่วยแชร์ให้ผมหน่อยแล้วกันเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเรานะครับผมเป็นช่องใหม่พี่น้องที่กดติดตามแล้วนะครับก็ช่วยแชร์ด้วยพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับผม แอดวีจะกลับมาไลฟ์แนวทางหวย เหมือนเดิมนะครับเหมือน2 ปีก่อนที่ผ่านมา มันก็เกือบ2 ปีแล้วที่ไม่ได้มาทำอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมนะครับเหมือน2 ปีก่อนที่ทำมานะครับผม โอเคนะครับผมก็หวังว่าทุกท่านจะ ช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับช่วยสนับสนุนนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอให้แนวทางในวันนี้ปังๆเฮงๆนะครับเมื่อวานนี้ หวยลาวพัฒนาก็เข้านะครับ35นะครับ ตรงๆเลยนะครับผม อ่ะขอให้โชคดีกับฮานอยในวันนี้ครับเดี๋ยวเจอกันกับแนวทางต่อๆไปครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ